อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร 26 เจ้า แนวคิดหลัก เนื้อหานี้เป็นบทแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้า กรรมนายเวรที่อาจมีเวรกรรมต่อกันมานับไม่ถ้วน เพื่อปลดล็อกกรรมคลี่คลายชีวิตให้อโหสิกรรม รายชื่อเจ้ากรรมนายเวร 26 เจ้า กลุ่มบุคคลในอดีตชาติ เจ้าแห่งสายกรรมส่วนตัว 1. บิดามารดาบุตรชายบุตรหญิง อดีตคู่ครอง 2. ญาติพี่น้องครูอาจารย์พระเอนชี 3. เทวดาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่ 4. ผู้เคยเป็นมิตรศัตรู พระมหากษัตริย์ กลุ่มสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอปติกะวิญญาณ พระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเฒ่าเทวดา พรหม ยมทูตท้าวจตุโลกาลนายนิรยาบาล สัตว์ในนรก สัตว์เดรัจฉาน ผีเร่ร่อน สัมภเวสี กลุ่มผู้ที่เราลืม หรือไม่เอ่ยนาม ข้อที่ 25 26 ครอบคลุมถึงผู้ใดก็ตามที่มีกรรมกันมา และขออธิษฐานให้ผลบุญย้อนมาส่งเสริมให้พ้นทุกข์ จุดเด่นของบทนี้ ครอบคลุมทั้งโลกมนุษย์และทิพยภูมิ สอดคล้องกับหลักกรรมภพชาติในพุทธศาสนา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสสางเงากรรมในจิตวิญญาณ ก่อนเริ่มสิ่งสำคัญเช่นเปิดธุรกิจขอลูกเจรจาความรัก วิธีใช้ให้ได้ผล 1. ทำบุญจุดธูป3ดอกตั้งจิตสงบ 2. อ่านบทอุทิศบุญ 26 ข้อด้วยจิตตั้งมั่น 3. จบด้วยการอธิษฐานขอให้กรรมเก่าได้ปลดปล่อย 4. ทำต่อเนื่อง 7 หรือ 21 วัน ช่วยคลี่คลายพลังกรรมอย่างลึกซึ้ง